ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของนับเงิน 5G นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่า EP นี้เป็น EP แรกนะครับของช่องเราเลยนั่นเองนะครับซึ่งช่องของเราเนี่ยนะครับจะจัดทำมานะครับพูดง่ายๆคือเอามาบอกในเรื่องของข่าวสารต่างๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วเราเนี่ยก็จะโตไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับต้องบอกงี้เลยนะพูดง่ายๆคือถ้าหากว่าเฮ้ยบางคนหาข่าวสารหรือว่าบางคนหาข้อมูลอะไรก็ตามแต่ไม่ได้หรือว่าไม่รู้ว่าวิธีการทำยังไงเข้ามาดูช่องเราครับเพราะฉะนั้นแล้วบอกเลยว่าในอนาคตนะครับเราก็จะทำในเรื่องของข่าวสารที่เกี่ยวกับการเงินหรือว่าการลงทุนของทุกๆคนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว EP แรกเนี่ยนะครับผมจะเน้นไปในเรื่องของ สอนพื้นฐานก่อนนั่นก็คือสอนซื้อกองทุนนะครับทำยังไงเอ่ยนะครับมันซื้อยากไหมมันซื้อง่ายไหมเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมจะแนะนำผ่านแอปพลิเคชันก็คือ K-Plus ตัวนี้นั่นเองนะครับเราสามารถใช้ซื้อกองทุนใน K-Plus ได้เลยนะครับโดยที่ เราถ้าหากว่าเราจะซื้อกองทุนได้เนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมีอะไรครับเราต้องมีทรัพย์สินก็คือเราต้องมีเงินนะครับอยู่ในบัญชีของเรานะครับจากนั้นเนี่ยนะครับให้ไปที่ Choice หัวข้อลงทุนนั่นเองนะครับหัวข้อลงทุนเราคลิกเข้าไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมี 4 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับเนาะถ้าเป็น My Port นะครับ My Port ก็จะเป็น ในเรื่องของข้อมูลนะครับของเราทั้งหมดเนาะว่าเรามีพอร์ตอะไรบ้างในปัจจุบันนี้ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับเป็นเมนูที่เราเอาไว้ใช้ในเรื่องของการซื้อกองทุนนั่นเองนะครับรายการเคลื่อนไหวนะครับรายการเคลื่อนไหวก็คือเป็นเอาไว้ดูในเรื่องของการที่เราซื้อกองทุนมาแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยครับอยู่ในสถานะอะไร นะครับเช่น อยู่ในระหว่างการรอจัดสรรอยู่หรือเปล่านะครับอย่างเช่นตัวของผมเนี่ยนะครับก็ได้ซื้อตัวของ เคเวียดนามไปนะครับก็ตอนนี้ยังรอจัดสรรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นบางคนซื้อกองทุนไปแล้วนะครับแต่ทำไม My Port ของเรายังไม่มียังไม่โชว์นะครับเพราะว่าการที่เราซื้อกองทุนเนี่ยนะครับมันจะยังไม่เข้าเลยโดยอัตโนมัตินะครับมันจะต้องรอในเรื่องของระยะเวลาในการจัดสรรอยู่พอสมควรนะครับก็ประมาณ 1-3 วันทำการประมาณนี้นะครับและที่สำคัญครับเวลาในการทำการเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8:30 ถึง บ่าย 3:30 นั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเราเข้ามาแล้วนะครับสำหรับซื้อขายสับเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่คุณจะเห็นนั่นก็ คือระดับความเสี่ยงที่คุณรับได้นะครับโดยระดับความเสี่ยงที่คุณรับได้ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เปิดบัญชีกองทุนนะครับมันจะยังไม่โชว์ขึ้นมานะครับมันจะยังไม่โชว์ขึ้นมานั่นเองนะครับเราจะต้องไปทำการในเรื่องของทำแบบประเมินทำแบบสอบถามของทางธนาคารของกสิกรไทยกันก่อน นะครับในเรื่องของคำถามต่างๆนะครับที่จะประเมินเราออกมาและจัดให้เราอยู่ในความเสี่ยงในระดับไหนนะครับซึ่งบัญชีของผมเนี่ยจะอยู่ที่ ความเสี่ยงระดับ5นะครับและหน้านี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด3โหมดด้วยกันก็คือซื้อขายและก็สับเปลี่ยนนั่นเอง นะครับตอนนี้นะครับพอร์ตมันยังไม่เข้ามานั่นเองนะครับอ้าวแล้วทีนี้เนี่ยนะครับวิธีการดูกองทุนก็กองทุนที่เคยซื้อมีอะไรบ้างอย่างเช่นผมซื้อไปนะครับสำหรับ K เวียดนามเนี่ยก็เพิ่งซื้อไปนะครับแต่ยังไม่ได้เข้ามาในพอร์ตนั่นเองรอจัดสรรอยู่กองทุนทั่วไป นะครับก็เป็นกองทุนต่างๆเลยของ K Plus ที่เขาแนะนำนะครับอย่างเช่น กดไลค์นะครับเห็นรูปมือแล้วก็ชูนิ้วโป้งใช่ไหมครับกดไลค์เนี่ยนะครับก็คือเป็นกองทุนที่แนะนำนะครับเป็นกองทุนที่เขาแนะนำมานะครับแต่ความเสี่ยงนะครับในเรื่องของระดับความเสี่ยงเนี่ยมันอยู่ที่6เลย นะครับซึ่งมันเกินความระดับความเสี่ยงที่คุณรับได้แต่ในเรื่องของการซื้อกองทุนนะครับมันอยู่ที่ความพึงพอใจของเราว่าเราเนี่ยคิดว่ากองทุนที่เราจะซื้อเนี่ยนะครับมันเหมาะสมกับเราหรือไม่ นะครับถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเราเราก็สามารถทำการซื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการซื้อกองทุนนะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันถ้ามันตกไปนั่งวิตกไปนั่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมาะสมกับเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกกองทุนที่มันเหมาะสมกับเรานั่นเองนะครับผม สมมุติว่าผมเอาเป็น KA Tech แล้วกันนะครับ K Asia Tech นะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของภาพรวมต่างๆนะครับที่เป็นกราฟ3เดือน6เดือนแล้วก็1ปีนะครับหรือผลการดำเนินงานเห็นไหมฮะมันก็จะโชว์ในเรื่องของ ภาพรวมต่างๆนะครับก็คือ3เดือนเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยตัวชี้วัดจะยังไม่ขึ้นมานั่นเอง นะครับและในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะบอกว่ากองทุนเปิด K Asia เทคโนโลยีหุ้นทุนเนี่ยนะครับระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับเลข6นะครับคนที่จะซื้อเนี่ยต้องดูที่อะไรครับเราดูที่ราคาขายนั่นเองนะครับส่วนคนที่จะขายต้องดูที่ราคารับซื้อคืนนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับนโยบายมูลค่าขั้นต่ำในการซื้อกองทุนตัวนี้มีไหมไม่มีถ้าหากว่ามีก็จะขึ้นโชว์มาบอกนโยบายปันผลมีไหมไม่มี นั่นเองนะครับสมมติเป็นตัวของ CTTV อย่างนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับในเรื่องของนโยบายปันผลเนาะ สมมติเป็น China นะครับอย่างเช่น China ตัวนี้เนี่ยนะครับ China วงเล็บ D ตัวนี้เนี่ยนะครับ คำว่า D ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นนโยบายปันผลก็คือสถานะคือมีนะครับแต่การซื้อนะครับมันจะระบุในเรื่องของมูลค่าซื้อขั้นต่ำด้วยก็คือ500บาท นั่นเองนะครับ500บาทนั่นเอง นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น ตัว A อย่างเงี้ย ตัว A นะครับ China วงเล็บ A ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือไม่มีนโยบายปันผลนะครับส่วนในเรื่องของมูลค่าขั้นต่ำก็คือ500บาท นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูว่าวิธีการซื้อไปแล้วเนี่ยซื้อยังไงบ้างแล้วเราต้องดูอะไรบ้างนั่นเองนะครับวิธีขั้นตอนทำยังไงบ้างผมจะซื้อตัว KA Tech นั่นเองนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ กองทุนที่เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมือถือโมบาย คอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์จักรกลอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะลองซื้อดูแล้วกันนะครับโดยที่เราไปที่ซื้อกองทุนนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของข้อความขึ้นมาบอกว่ากองทุนมีความเสี่ยงดังต่อไปนี้โปรดยินยอมรับความเสี่ยงเพื่อดำเนินการต่อนะครับกองทุนมีความเสี่ยงสูงกว่าที่คุณยอมรับได้ คุณต้องการไหมนะครับโดยปัจจุบันคุณมีความเสี่ยงอยู่ที่เลข5นะครับแต่ความเสี่ยงของกองทุนเนี่ยมีอยู่ที่เลข6นะครับความเสี่ยงของเรานะฮะก็อยู่ในระดับแบบปานกลางนะครับแต่กองทุนเนี่ยของเลข6เนี่ยนะครับแต่กองทุน ของ KATECH เนี่ยนะครับมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ6เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะขาดทุนได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ทีนี้เราก็ติ๊กไปเลยปึ๊บปึ๊บ กดยอมรับ หลังจากที่เรากดยอมรับมาแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการ ใส่ในเรื่องของจำนวนเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางกองทุนขั้นต่ำ500แต่กองทุนตัวของ AJTech เนี่ยนะครับ AJTech เนี่ยไม่มีนะครับก็อยู่ที่ความพึงพอใจแล้วละว่าเราต้องการจะซื้อกี่บาทอย่างเช่นผมจะซื้อ 1,000 บาทนั่นเองนะครับเราก็กดต่อไป นะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเรา กดซื้อนอกเวลาทำการเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นก็คือเวลา 8:30 นถึง บ่าย 3:30 นนะครับถ้าหากว่าเราซื้อหลังเวลานะครับก็คือปิดรับคำสั่งเนี่ยนะครับรายการก็ยังจะถูกดำเนินอยู่นะครับแต่จะถูกดำเนินการในวันถัดไปนั่นเองถ้าหากว่าเราโอเคแล้วก็กดยืนยัน นะก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ละซื้อบัญชีกองทุนนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ละจากนั้นให้เรากดยืนยันก็จะขึ้นว่าเราซื้อกองทุนสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับเนาะในเรื่องของกองทุนต่างๆก็จะถูกดำเนินการในวันถัดไปนั่นเองนะครับผมเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว นะครับโอเคนะครับแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยนะครับซื้อกองทุนนะครับเพิ่งซื้อกองทุนครั้งแรกเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ทำการเปิดในเรื่องของบัญชีกองทุนนั่นเองนะครับเราก็แค่ทำขั้นตอนต่างๆแล้วก็ไปตอบในเรื่องของแบบสอบถามให้ครบนะครับทีนี้พอร์ตเราก็จะสามารถเปิดได้เลยนะครับใครที่ซื้อครั้งแรกเนี่ยนะครับมันก็จะให้ไปทำในเรื่องของแบบสอบถามด้วยนะครับเราก็ไปทำให้เรียบร้อยทีนี้เราก็จะได้ในเรื่องของความเสี่ยงเลขความเสี่ยงที่คุณจะได้มาก็คืออยู่ด้านบนแล้วว่าความเสี่ยงของคุณเนี่ยอยู่ที่เลขอะไรนั่นเอง นะครับง่ายมากเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรามาดูพร้อมกันแล้วกันนะฮะว่ากองทุนที่ผมซื้อไปเนี่ยจะขาดทุนหรือว่ากำไรนั่นเองนะฮะแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของคุณนะว่าคุณนะครับจะเลือกซื้อกองทุนที่เหมาะสมกับตัวของคุณหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้เหมาะสมกับคุณเพราะฉะนั้นคุณอย่าซื้อเลยนะครับแต่ถ้าหากว่ามองแล้วเนี่ยนะครับมันเหมาะสมกับตัวของคุณนะครับคุณก็ซื้อไว้เถอะนะอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเงินออมที่เราเอาไปเก็บแต่ในบัญชีโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นครับการลงทุนคือความเสี่ยงยังไงผมฝากในเรื่องของการติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยสำหรับ EP แรกถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดหรือพูดเร็วไปหน่อยยังไงคอมเมนต์ใต้บอกให้หน่อยละกัน นะครับผมจะได้ปรับปรุงในคลิปหน้าผมจะทำออกมาให้ดีที่สุดละกันนะครับเพื่อความรู้ของทุกๆคนที่เป็นมือใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้ไปก่อนละกันครับผมสวัสดีทุกๆคน บ๊ายบาย